วิธีถอดลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้า 411 เขาถอดกันอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวถอดสาย ลูกเร่งออกมาด้วยนะครับ สายลูกเร่ง หมุนถอดออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ ถอดบล็อกหัวเทียนออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดหัวเทียน ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายสอดในช่อง รูหัวเทียนนะครับ แล้วก็หมุนคลัตช์ ไปทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้คลัตช์แข็ง คือหมุนไม่ได้แล้วก็สามารถถอดคลัตช์ออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน ใช้ประแจเบอร์ 10ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วใช้น็อตเบอร์ 10 อีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ ใน ช่องนี้เลยนะครับ ในคลัตช์เลยนะครับ แล้วค่อย เอาค้อนตอกนะครับ ใช้เหล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ ถือด้วยมือเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตอกอย่างนี้นะครับ น่าจะหลุดแล้วนะครับ หลุดออกแล้วนะครับ ดูที่ซีลนะครับ ซีลหลวมนะครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เก็บไม่อยู่นะครับ น้ำมันจะออกมานะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ สุดท้ายก็มาเจอ ลูกปืนข้อเหวี่ยงแตกนะครับ ทำการรื้อฝาเครื่องเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ ถอด ถังน้ำมัน ถอดคาบู ถอดจานไฟออก หมดเลยนะครับตอนนี้ก็ถอดกรอบหมดเลยออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวทำวิธีการถอดหมดเลยนะครับ ถอดน็อตกรอบออกแล้วก็รื้อออกได้เลยนะครับ แล้วก็ ถอดออกด้วยนะครับค่อยๆแล้วก็ถอดจานไฟนะครับ เหมือนกับถอดคลัตช์เลยนะครับ ใช้เชือกหย่อนในรูหัวเทียนแล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้คลัตช์แข็ง แข็งแล้วก็ใช้ประแจถอดนะครับ อย่างนี้นะครับ ถอดจานไฟออกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้น็อตเบอร์10อีกตัวหนึ่งนะครับหมุนเข้าไปนะครับเพื่อจะ ใช้ค้อนตอกนะครับ หมุนเข้าไปสักครึ่งน็อตนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เชือก แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ค้อนนะครับตอก ตรงจานไฟนะครับ ตรงน็อตจานไฟนี้นะครับแบบนี้นะครับ ออกแล้วนะครับน่าจะออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็หมุนน็อต คลายออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับ แป้นลิดวาล์วออกมาด้วยนะครับถอดด้วยนะครับถอดน็อตออกมาเลยนะครับ ใช้ไขควงคัดเบาๆนะครับ ออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วลิ่มจานไฟเก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หายนะครับ แล้วถอดน็อตทางด้านคลัตช์ก่อนนะครับ4ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ ปาเจแบบนี้นะครับสอดแล้วก็หมุนนะครับ หนักหน่อยนะครับ ถอดแบบนี้เลยนะครับ แล้วดันอย่างนี้นะครับ ค่อยๆถอดมานะครับ ค่อยๆถอดมานะครับ ได้แล้วนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ แล้ว ถอดทางด้านนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ4ตัวเช่นกันนะครับ ใช้ประเจอีกตัวนะครับตัวใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้นะครับ สอดในช่องนี้นะครับ ตอกเบาๆนะครับ ใช้ประเจแบบนี้นะครับสอดอีกครั้งนะครับ แล้วก็บิด ถอดมาเลยนะครับ ก็ถอดด้านนี้อีกนะครับ ตอกนิดๆนะครับอย่าตอกให้แรงนะครับ แล้วก็บิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถอดให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ ถอดออกแล้วก็ เคาะเบาๆนะครับ ค้อนยางก็ได้นะครับเคาะอย่างนี้นะครับ ใช้ ด้ามไม้ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับค้อน ออกแล้วนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูข้างในนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ลื่นนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ลูกสูบก็ไม่มีรอยนะครับ แหวนก็ ปกตินะครับ ทีนี้จับ ลูกปืนข้างนี้นะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงแตกนะครับต้องเปลี่ยนนะครับ ถอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวมาถอดนะครับแล้วใช้น็อตเบอร์ 10นะครับ ใส่ในข้อเหวี่ยงนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ตอกนะครับใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับ ตอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ออกแล้ว แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ดูลูกปืนนะครับ ข้างนี้จะมีปัญหานะครับ ข้าง คลาสนะครับตัวนี้นะครับ เบอร์ลูกปืน6202นะครับ เดี๋ยวมาใส่เปลี่ยนเลยนะครับ ต้องเคาะข้างนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเคาะออกนะครับตั้งแบบนี้นะครับ พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวใช้ค้อนตอกนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ออกแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ด้วยนะครับ <coughs> ข้างแบบนี้นะครับ ออกเลยนะครับ ข้างนี้ออกง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับ นี่แตกหมุนไม่ได้เลยเห็นไหมครับ แข็งนะครับ แล้วใช้น้ำมันเบนซินนะครับล้างนะครับ ขัดสักหน่อยนะครับสะอาดนะครับ ขัดล้างเรียบร้อยนะครับ ปากกิมรอยปากกิมนะครับต้องขัดออกให้หมดเลยนะครับ อย่าให้มีรอยนะครับ วิธีเช็คลูกปืนนะครับลูกปืนก้านตัวนี้นะครับ ลูกปืนก้านตัวล่างตัวนี้นะครับให้ เอามือจับ ที่ลูกสูบแล้วก็กดอย่างนี้นะครับ ถ้าโยกเยก ถ้ามีเสียงดัง หลวมมากก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนชุดนี้เลยนะครับ นี่ไม่มีเสียงดังอะไรนะครับยังแน่นอยู่นะครับ ยังใช้ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแบบนี้นะครับ วิธีใส่ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับให้คัดตลับ ลูกปืนออกแบบนี้ก่อนนะครับ คัดข้างเดียวก็ได้นะครับ อีกข้างหนึ่งไว้ ดักนะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับ ใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับ เบาๆนะครับ ต่อพอเสมอนะครับตรงนี้นะครับ พอเสมอหน้าแปลนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับอีกข้างฝ่ายจานไฟนะครับ ใส่เหมือนกันนะครับ ต่อเบาๆนะครับ เสร็จแล้วทากาบอนนะครับ ติดปากกิมนะครับ ทาให้ดีนะครับอย่าให้เลอะเทอะนะครับ แล้วเอาปากกิม วางลงไปเลยนะครับ ส่วนข้างนี้ก็ทากาบอนด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้จานไฟอยู่ด้านนี้นะครับฝ่ามือนะครับ ก็ใส่ ไปเลยนะครับ ตอกเล็กน้อยนะครับ ใส่น็อตลงไปเลยนะครับ หมุนสลับ นะครับอย่าหมุนตัวหนึ่งตัวใดมากเกินไปนะครับ ใช้ประแจสอดแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนให้กระชับเลยนะครับ กระชับแล้วนะครับใช้น้ำมัน2ทีนะครับผสมใน กระป๋องแบบนี้นะครับ ใส่หยอด ลูกปืนนะครับ ลูกปืนก็เหวี่ยงแล้วลูกปืนข้อนะครับต่างๆต้องใส่นะครับ ปืนตัวบนด้วยนะครับ คาร์บอนนะครับ ตรงนี้นะครับใส่ปากกิมด้วยนะครับ วางปากกิมลงบนเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วจัดบ่าแหวนนะครับ มีรอยอยู่เห็นไหมครับ ให้อยู่เป็นจุด มีตำแหน่งอยู่นะครับ2จุดนะครับ และทาคาร์บอนที่ปากกิมอีกครั้งนะครับ เพื่อความ กระชับนะครับ เสร็จแล้วชโลมน้ำมัน2ทีนะครับในเสื้อสูบด้วยนะครับ ที่หัวลูกสูบด้วยนะครับชโลมเพื่อความหล่อลื่นเวลาใส่จะใส่ ง่ายนะครับ แล้วเอามือทาให้ทั่วเลยนะครับเพื่อความหล่อลื่นนะครับ หัวลูกสูบก็เช่นกันนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ง่ายนะครับ มันจะลื่นนะครับ เอาหัวลูกศรนะครับอยู่ ท่อไอเสียนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ค่อยๆดันลงไปนะครับ อย่างนี้เลยนะครับแล้วกดให้ตรงเลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ ยึดน็อต4ตัวนะครับ เช็ดน้ำมันก่อนนะครับมือลื่นนะครับ ใส่น็อตลงไปเลยนะครับ ใช้ประแจหมุนสลับด้วยนะครับ ใช้ประแจแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆหมุนนะครับ ใส่ซีลนะครับ แบบนี้นะครับกดตรงๆมานะครับ กดตรงๆให้พอเสมอ นะครับ ได้นะครับพอเสมอนะครับ ฝ่ายคลาสด้วยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับตรงๆนะครับ ตอนตอกอย่างนี้นะครับ ตอกจนเสมอนะครับ
อย่าลืมใส่ลิ่มนะครับที่จานไฟด้วยนะครับแบบนี้นะครับ ใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับ
ใส่ จานไฟให้พยายามให้ตรงนะครับจะมีล็อกอยู่นะครับ ล็อก ที่ริมนะครับให้ตรงเลยนะครับ หมุนให้เรียบร้อยนะครับ หมุนให้แข็งเลยนะครับ หย่อนเชือกในรูหัวเทียนแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หมุนนะครับ แบบนี้ก็จานไฟไม่หมุนตามแล้วเลยนะครับสามารถหมุนได้แข็งเลยนะครับ แข็งเป๊กเลยนะครับ จานไฟก็ใส่ ซีลข้อเหวี่ยง เสร็จแล้วก็ใช้ค้อนตอกแบบนี้เลยนะครับ ก็ใส่คลัตช์ลงไปเลยนะครับ ยึดน็อตนะครับ ใช้เชือกใส่ในรูหัวเทียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนคลัตช์ ไปทางขวานะครับ เพราะเราหมุน น็อตไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ จานไฟให้เห็นแม่เหล็กนะครับตรงนี้นะครับ พอเห็นแม่เหล็กแล้วก็ ตรงที่ตีนคอยไฟแล้วก็ตั้งกระดาษแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง คอยเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดน็อต หมุนให้แน่นเลยนะครับ ใส่ สาย ตัวนี้ไปด้วยนะครับสายสวิตช์ ลืมหมุน อย่าลืมหมุนกระดาษออกด้วยนะครับกระดาษหมุนจานไฟแบบนี้นะครับแล้วก็ดึง ออกมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จนะ เท่านี้ก็เสร็จนะครับติดตั้งคอยไฟนะครับ แล้วทากาวบอลนะครับ ที่คอรีดนะครับติดปากเกมด้วยนะครับ
แล้วเอาปากกิม ตั้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทา คาร์บอนอีกครั้งนะครับ เพื่อใส่ลีดวาล์วนะครับ แล้วก็ยึดน็อต เสร็จแล้วลีดวาล์ว ให้ใส่แบบนี้นะครับ ว่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปเลยนะครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับ ยึดน็อต4ตัว หมุนสลับ ตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างนะครับไม่หมุนตัวเดียว นะครับ แล้วใช้ ปาเจลเกลี่ยมนะครับ หมุนให้พอตึงๆมือนะครับอย่าให้ตึงเกินไปนะครับ เดี๋ยวถ้าตึงเกินไปเดี๋ยวจะแตกนะครับเพราะแป้นลีดวาล์วเป็นพลาสติกนะครับ มันจะแตกได้นะครับหมุนพอตึงมือพอนะครับ ท่านี้ก็เสร็จแล้วก็ใส่คาบู ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเอาลูกเร่งใส่เลยนะครับ เห็นบ่าตรงนี้ไหมครับ มันจะมี บ่าตรงนี้ใส่ให้ตรงน็อตปรับเร่งตรงนี้นะครับ มันจะลงล็อกเลยนะครับถ้าไม่ใส่ลงล็อก ไม่ได้นะครับ มันจะ เครื่องจะเร่งแรงมากเลยนะครับ เสียงดังสนั่นเลยนะครับ ต้องใส่ลงล็อกด้วยนะครับ ลงล็อกแล้วนะครับ แล้วก็หมุนนะครับให้เรียดเลยนะครับตรงนี้นะครับ หมุนหมุนนะครับ หมุนให้เรียดแล้วนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะ ในช่องนี้ จะแทบจะไม่มีรูว่างเลยนะครับ เพราะ ลูกเร่งจะลงไปถึงก้น คาบูเลยนะครับ ท้องคาบูเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝากินนะครับ แล้วก็ใส่สายน้ำมัน เอาไขควงขันให้แน่นเลยนะครับเอาพอตึงมือพอนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไขควงนะครับ ขันน็อตคาบู ให้พอตึงมือพอนะครับหมุนสลับ ข้างนี้บ้างข้างนั้นบ้างนะครับ แล้วก็ใส่ไส้กรองอากาศก็เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองนะครับ ว่า เครื่องจะสตาร์ทติดดีหรือเปล่านะครับ เมื่อ ใส่ลูกปืนข้อเหวี่ยง ใส่ซีลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปลองเลยนะครับ
ประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ลองมาสตาร์ทดูนะครับว่าจะใช้งานดีหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์นะครับวิ่งโช้ค ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ปรับเร่งได้นะครับ ขอปิดสวิตช์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปปฏิบัติได้เลยนะครับ